ดูแลแล้วคนเป็นคนเกิดคนเจ็บคนตายอย่างนี้ เฮ้ยเรื่องนี้นะ
สารว่าไปเลยครับครับเดี๋ยวพี่เป็นผู้สังเกตการณ์
นาให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการทดสอบ ตลอดจนคณะกรรมการของ
ก็ทดสอบ หกท่า นะ ในส่วนที่ได้บรรจุการทดสอบโดยเฉพาะ หกท่านะอันนี้
น้ำหนัก ถ้าย่อตัวทุ่มน้ำหนักไปข้างหลัง
ไม่มีนะเรื่องเมื่อวาน มีเรื่องไม่มาของครับ บอกข่าวร้ายว่าในถังแช่มีแต่น้ำไม่มีเบียร์เลย
ก็ เดี๋ยวกรรมการที่นับ มาบอกสกอร์กับ กำลังใจดีครับ
นับหนึ่งครับ
มันใส่เก้าสิบได้เหรอ
นับสองครับ
เก้าสิบโล คิดคะแนนเอาเอง
ว่าน้ำหนักมากกว่านะครับ แล้วแต่เรื่องเรา
สี่
ครั้งที่หนึ่ง หกจุดสองห้าเมตรได้นะครับ หก สาม สี่ ห้า นับสองครับ นับสามครับผ่านครับ
สามสิบวินาทีผ่านครับ
ยกหน่อยพี่แรงเสียดทานมันจะน้อยครับถ้ายกครับ
สองนาทีสิบสองวินาทีครับ จุดต่อไปพร้อมฟังสัญญาณครับ
สามสิบวินาทีผ่านครับ แปดสองห้าเก้าสามนาทีครับ
เวลาสิบห้าวินาทีครับ
สองสามสามสามสี่สามห้า
ห้าวินาทีผ่านครับ
ผ่านโรงพยาบาลเก่านะครับ ผ่านกองพลา เลี้ยวซ้ายตรงบริเวณแหล่งรวมนะครับ เป็นระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วก็จะมาเข้าเส้นชัยบริเวณด้านหลัง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
แปดห้าหนึ่ง แปดห้าสอง แปดห้าสาม แปดห้าสี่ แปดห้าห้า แปดห้าหก หนึ่งแปด เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองศูนย์ เก้าสองหนึ่ง เก้าสองนาทีสามสิบวินาที เก้าสามสอง เก้าสามสาม เก้าสามสี่ เก้าสามห้า เก้าสามหก เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปด สิบสี่เจ็ด สิบสี่แปด สิบห้าหนึ่ง สิบห้าสอง สิบห้าสาม สิบห้า สิบเอ็ดสองศูนย์ สิบเอ็ดสองหนึ่ง สิบเอ็ดสองสอง สิบเอ็ดสองสาม สิบเอ็ดสองสี่